สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันในวิชาภาษาไทยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนบทที่ 4 เรื่องตามหา ก่อนที่เราจะไปอ่านบทที่ 4 เรื่องตามหา เราไปรู้จักคำนำเรื่องก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมแล้ว เตรียมหนังสือภาษาพาทีขึ้นมาค่ะ และไป ฝึกอ่านและก็ไปรู้จักความหมายของคำใหม่ในบทเรียนพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูน้ำพริกในวิชาภาษาไทยชั้นป .1 กับหนังสือเรียนภาษาพาทีนะคะ เด็กๆ คะ วันนี้เราจะมาเรียนบทที่ 4 เรื่องตามหาค่ะ อยากรู้ใช่ไหมคะ ว่าตามหาอะไรกัน แต่ก่อนอื่นเรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ เราจะมาเรียนรู้คำใหม่ในรู้จักคำนำเรื่อง บทที่ 4 เรื่องตามหาค่ะ ตอนนี้ให้คนเก่งเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 34 ค่ะ ก่อนที่เราจะไปอ่านคำนะคะ มาฟังคำสั่งของคุณครูก่อนนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะว่า ตาดู ดูคำที่คุณครูพาอ่านค่ะ หรือจะเอานิ้วชี้ ชี้ตามก็ได้นะคะ หูฟัง ฟังเสียงคำที่คุณครูพาอ่านออกเสียง แล้วให้เด็กๆออกเสียงตาม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ถ้าคนเก่งของคุณครูพร้อมแล้ว เด็กๆมาอ่านคำตามคุณครูกันนะคะ เริ่มจากคำว่าคอ ไหนเด็กๆลองชี้คอของตนเองสิคะ ว่าอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นั่นเอง เมื่อชี้ถูกแล้ว เรามาออกเสียงพร้อมกันนะคะ คอ เอาละค่ะ ให้เด็กๆมาสะกดคำว่าคอ ตามคุณครูนะคะ คอ อ คอ เก่งมากค่ะ คำต่อมา ให้เด็กๆสังเกตภาพผู้หญิงคนนี้นะคะ เด็กผู้หญิงกำลังทำอะไรอยู่คะ มีลูกศรชี้อยู่ด้วย ใช่ค่ะ เด็กผู้หญิงกำลังผูกโบกล่องของขวัญอยู่นั่นเอง เรามาออกเสียงคำนี้กันนะคะ ผูก อีกครั้งหนึ่งค่ะ ผูก เอาละค่ะ ทีนี้ให้เด็กๆสะกดคำว่าผูกตามคุณครูนะคะ ผอ อู กอ ผูก เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำต่อมาคือคำว่าลาน เรามาออกเสียงคำว่าลานพร้อมกันนะคะ ลาน ทีนี้เรามาสะกดคำว่าลานกันค่ะ ลอ อานอ ลาน คำต่อมาคือคำว่าอ้อย คนเก่งลองออกเสียงคำว่าอ้อยดูนะคะ อ้อย ทีนี้เรามาสะกดคำว่าอ้อยตามคุณครูนะคะ อ อย ออย ไม้โทอ้อย เก่งมากค่ะเด็กๆ คำต่อมาคือคำว่าเดิน เรามาออกเสียงคำว่าเดินพร้อมกันนะคะ เดิน ทีนี้ให้เด็กๆสะกดคำว่าเดินตามคุณครูนะคะ ดอเออนอเดิน เด็กๆ คะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าคำว่าเดิน ผสมด้วยสระเออ แต่ทำไมออ่าง ที่เป็นส่วนประกอบของสระเออ ถึงหายไป แล้วมีแต่สระอิคะ สงสัยกันไหมคะ นั่นก็เพราะว่าสระเออ เป็นสระเปลี่ยนรูปค่ะ เมื่อคำมีตัวสะกด ออ่างที่เป็นส่วนประกอบของสระเออ ก็จะเปลี่ยนเป็นสระอิค่ะ เด็กๆดูนะคะ นี่ค่ะ ให้เด็กๆดูคำนี้นะคะ คำว่าเดอ ดอเออเดอ คำว่าเดอ เมื่อมีตัวสะกด คือนอหนู จะสะกดว่า ดอเออนอเดิน ออ่าง ที่เป็นส่วนประกอบของสระเออ ก็จะเปลี่ยนรูปกลายเป็นสระอินั่นเองค่ะ เด็กๆจำไว้นะคะ คำต่อมาคือคำว่าเล่นน้ำ เรามาออกเสียงคำว่าเล่นน้ำพร้อมกันนะคะ เล่นน้ำ มาสะกดคำว่าเล่นน้ำกันค่ะ ลอเอนอเลน ไม้เอกเล่น นออำนำ ไม้โทน้ำ เล่นน้ำ เก่งมากค่ะเด็กๆ คำต่อมาคือคำว่าลำธาร เรามาออกเสียงคำว่าลำธารพร้อมกันนะคะ ลำธาร เก่งมากค่ะ ทีนี้เรามาสะกดคำนี้กันนะคะ ลออำลำ ทออารอทาน ลำธาร เก่งมากค่ะเด็กๆ คำต่อมาคือคำว่า กระดึง อีกครั้งหนึ่งค่ะ กระดึง หันลิ้นด้วยนะคะ เพราะมีรอเรือเป็นพยัญชนะควบค่ะ เรามาสะกดคำว่ากระดึงกันนะคะ กรออะกระ ดออึงอดึง กระดึง คำต่อมาคือคำว่า กระพรวน เรามาออกเสียงคำนี้พร้อมกันนะคะ กระพรวน เอาละค่ะ เรามาสะกดคำว่ากระพรวนกันนะคะ กรออะกระ พรออัวนอพรวน กระพรวน เก่งมากค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆสงสัยไหมคะว่าคำว่าพรวน ที่ผสมสระอัว แล้วไม้หันอากาศ แบบนี้ค่ะ ให้เด็กๆตั้งใจดูให้ดีนะคะ ไม้หันอากาศที่เป็นส่วนประกอบของสระอัว หายไปไหนกันนะ ทำไม เหลือแต่วอแหวน เด็กๆสงสัยกันไหมคะ นั่นก็เพราะว่า สระอัวเป็นสระลดรูปค่ะ เมื่อสระอัวมีตัวสะกด เด็กๆดูนะคะ สระอัวเมื่อมีตัวสะกดคือนอหนู ไม้หันอากาศก็จะหายไป แบบนี้ค่ะ เรามาดูคำต่อไปเลยนะคะ จะเป็นการอ่านคำค่ะ เด็กๆมาอ่านตามคุณครูนะคะ ที่ และ แต่ ตาม หาย ดัง อยู่ เวลา ทันที โป๊กเป๊ก กรุ๋งกริ๋ง เก่งมากค่ะเด็กๆ เมื่อเราได้เรียนรู้คำ ได้อ่านแจกลูกสะกดคำกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้ความหมายของคำกันค่ะ เริ่มจากคำนี้ค่ะ คอ คำว่าคอหมายถึง ส่วนของร่างกายที่ต่อกับศีรษะ กับตัว คำต่อมาคือคำว่าผูก คำว่าผูก หมายถึง เอาเชือกสอดคล้องกันให้เกิดเป็นเงื่อน เพื่อทำให้มั่นหรือติดกัน ลาน คำว่าลาน หมายถึง บริเวณที่ว่าง สนาม อ้อย คำว่าอ้อยหมายถึง ชื่อไม้ล้มลุก ขึ้นเป็นกอ ลำต้นเป็นปล้อง เด็กๆเคยเห็นต้นอ้อยกันไหมคะ คำต่อมาคือคำว่าเดิน คำว่าเดินหมายถึง ยกเท้าก้าวไปข้างหน้า ลำธาร คำว่าลำธารหมายถึง ทางน้ำที่ไหลจากเขา กระดึง หมายถึง โลหะคล้ายกระดิ่ง มีลูกกระทบแขวนอยู่ภายใน กระพรวน คำว่ากระพรวนหมายถึง โลหะกลมกลวง มีลูกกลิ้งเล็กๆอยู่ข้างใน เด็กๆเคยเห็นกระพรวนกันไหมคะ กระพรวนที่ไว้แขวนคอแมวนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเด็กๆได้รู้ทั้งความหมาย และได้อ่านแจกลูกสะกดคำกันไปแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูจะมาทบทวนการอ่านคำของเด็กๆค่ะ ให้เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ คอ อีกครั้งหนึ่งค่ะ คอ เก่งมากค่ะ ผูก อีกครั้งหนึ่งค่ะเด็กๆ ผูก เยี่ยมไปเลยค่ะ ลาน ลองออกเสียงคำว่าลานด้วยตนเองสิคะ เก่งมากค่ะ อ้อย เรามาออกเสียงคำว่าอ้อยพร้อมกันนะคะ อ้อย เดิน อีกครั้งหนึ่งค่ะ เดิน เล่นน้ำ เรามาออกเสียงคำว่าเล่นน้ำพร้อมกันนะคะ เล่นน้ำ ลำธาร คนเก่งลองออกเสียงคำว่าลำธารดูสิคะ เก่งมากๆเลยค่ะ กระดึง อีกครั้งหนึ่งนะคะ กระดึง กระพรวน กระพรวน ทีนี้เรามาอ่านเป็นคำนะคะ ที่ และ แต่ ตาม หาย ดัง อยู่ เวลา ทันที ป๊กเป๊ก กรุ๋งกริ๋ง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ อย่าลืมฝึกอ่านกันบ่อยๆ และฝึกเขียนกันด้วยนะคะ จะได้เก่งๆค่ะ คำไหนที่คนเก่งอ่านไม่ได้ ให้ค่อยๆสะกดแบบที่คุณครูพาทำนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ บทเรียนของคุณครูมีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ
หลังจากฝึกอ่านแล้วนะคะ วันนี้ให้เด็กๆอัดคลิปนะคะ อัดคลิปอ่านรู้จักคำนำเรื่องส่งคุณครูด้วยนะคะ ให้เด็กๆอ่านเองอัดคลิปแล้วก็ส่งมาให้คุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีคะแนนให้เสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนรู้จักคำนำเรื่องตามที่คุณครูเขียนให้ดูอยู่หน้าจอตอนนี้ แต่ว่าจะแตกต่างจากทุกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเขียนคำเสร็จแล้วนำคำที่เด็กๆเขียนมาแต่งเป็นประโยค เช่นนะคะ เด็กๆดูคำที่หนึ่งค่ะ อ่านว่าคอใช่ไหมคะ เด็กๆอาจจะแต่งว่าฉันมีคอก็ได้ แต่ว่าคุณครูอุ้ยแต่งมาให้ดูเป็นตัวอย่างว่าแม่ปวดคอนะคะคำที่สองคำว่าผูกนะคะ อาจจะแต่งว่ายังไง ฉันผูกเชือกรองเท้าหรือแม่ผูกกล่องของขวัญก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยไม่มีผิดนะคะ ขอให้เขียนคำแล้วก็สะกดคำให้ถูกต้องนะคะคำที่สามค่ะคำว่าลานคำที่สี่คำว่าอ้อยคำที่ห้าคำว่าเดินคำที่หกเล่นน้ำคำที่เจ็ดลำธารคำที่แปดกระดึงคำที่เก้ากระพวนนะคะ เสร็จแล้วมี9คำนะลูกนะ เสร็จแล้วแต่งประโยคเรียบร้อยแล้วถ่ายส่งคุณครูอุ้ยเหมือนเดิมนะคะ โอเค วันนี้เจอกันแค่นี้ค่ะ